สวัสดีค่ะ Juree คนตรังค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู หน่อทือค่ะ ใกล้ๆกับหน่อกาค่ะ ต้นจะเล็กกว่า นี่ค่ะ ต้นกระทือ หัวสีเหลืองๆค่ะ เหลืองเข้ม เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อข่านะคะ นี่ค่ะข่า ใบใกล้ๆกันค่ะ แต่ว่ากาต้นใหญ่ค่ะ หน่อทือต้นเล็กๆ หน่อทือต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ ใบด่างค่ะ ใบด่างเต็มสวนเลยค่ะ ด่างเหลือง ใบด่างเหลืองค่ะ อยู่ในสวนยางหลายปีแล้วค่ะ หน่อทือค่ะ เต็มสวนเลยค่ะ ข้างๆจะเป็นหน่อกาค่ะ